ครบรอบ 1 ปีการเปิดทางรถไฟจีน-ลาว ขนส่งผู้โดยสารกว่า 8,500,000 คน และสินค้ากว่า 11,200,000 ตัน ในการแถลงข่าวครบรอบ 1 ปีการเปิดทางรถไฟจีน-ลาว ที่จัดขึ้นที่นครคุนหมิง มณฑลยูนนาน โดยประกาศว่าในช่วง 1 ปีที่ผ่านมา ทางรถไฟจีน-ลาวนั้นได้ขนส่งผู้โดยสารกว่า 8,500,000 คน และสินค้ากว่า 11,200,000 ตัน นับว่าได้ยกระดับทั้งในเชิงปริมาณและคุณภาพ ทั้งยังแสดงให้เห็นถึงผลสัมฤทธิ์ของช่องทางทองคำที่ชัดเจนขึ้นทุกวัน ปัจจุบัน ทางรถไฟจีน-ลาวส่วนที่อยู่ในจีนนั้น ใช้แผนการเดินทางที่ต่างกันในแต่ละวัน เพื่อเพิ่มหรือลดจำนวนรถไฟแบบไดนามิก ตามรูปแบบของผู้โดยสารในแต่ละวัน ทั้งในช่วงพีคและในวันหยุดสุดสัปดาห์ด้วย ในขณะเดียวกันก็ได้เปิดตัวตั๋วแบบ 20 เที่ยวต่อ 90 วัน เพื่อตอบสนองความต้องการการเดินทางของผู้โดยสารที่ต่างกันออกไป สำหรับรถไฟจีน-ลาวนั้นเปิดให้บริการเมื่อวันที่ 3 ธันวาคม ปี 2021 มีระยะทางรวม 1,035 กิโลเมตร